นี่คืองานแต่งรองวราภรณ์มีดานะ เดอะเลเจนด์แม่กลองนะครับ ไม้สวยงามมากๆเลยครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆครับ วันอาทิตย์จิตมั่นคงดำรงมั่น สร้างความฝันอันสูงสุดสุดจุดหมายอย่าท้อถอยอย่าหดหู่สู้ต่อไป ขอให้ ขอให้มีแต่ความสุขมากๆนะครับ นี่เขาเรียกว่าเจอกัน เป็นบุญวาสนาเจรจากันเป็นกัลยาณมิตรมีจิตรักใคร่ผูกพันกันหรือว่าเป็นบุพเพกตะปุญญาตาครับเป็นบรรยากาศ
สำหรับท่านใดนะครับนี้ได้เลยนะครับ
สวยงามมากๆเลยครับ
เดี๋ยวอาเรานะครับที่จะแห่เข้ามายังด้านในบ้านของเจ้าสาวนะครับ
เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะครับอันนี้คือคณะครูอาจารย์เขามาร่วม ครับ เดี๋ยว ถ่ายกัน อ่าโอเคสต็อปไปกันเริ่มเลย ก็ให้ ความ สุข สดชื่น สมหวัง โอเคขอบคุณมากครับ โอเค เป็นขบวนแห่ขันหมากที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ทางเรือลำแม่น้ำแม่กลองนะครับ ซึ่งจะติดกับแม่น้ำครับสวยงามมากๆเลยครับเจ้าบ่าวครับ ขบวนแห่ขันหมากมาทางน้ำนะครับ หาดูหาชมได้ยากมากๆนะครับ งานแต่งงานของรองอาราพรมีดา รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสาธิตพหลโยธินรามินทรภักดีนะครับ เจ้าบ่าวหน้าตีตาดีแล้วก็หล่อครับ ครับหน้าตาดีก็หล่อ เป็นความโชคดีนะมันจะ อาจจะเจ้าบ่าวก็เราออกมาแล้วนะครับ ทันเวลาทันต้องทีพอดีครับ อ่าก็มีต้นน้อยนะครับเจ้าบ่าวก็มาแล้วนะครับ อ่านี่คือเจ้าบ่าวครับ เจ้าบ่าวมาแล้ว ถือต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยมานะครับต้นกล้วยต้นอ้อยมานะ อันนี้คือพิธีทางเรือนะครับพิธีทางเรือ สวยงามมากๆเลยนะครับ
โอเค ครับขอเชิญทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวขอเชิญตั้งขบวนขันหมากนะครับเจ้าบ่าว
หนึ่งสองสาม เอา เป็นขบวนขันหมากที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคนก็เตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะต้อนรับเจ้าบ่าวนะครับ ครับในตอนนี้นะครับมาเจ้าบ่าวนะครับขบวนเจ้าบ่าวก็จะเดินทางมา ถึงแล้วครับที่ เลดเจนนะครับ
โอเคมากล้องผมทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
เจ้าบ่าวหล่อหน้าตาดีมากๆเลยนะครับ
โอเคนับหนึ่งสองสามอีกทีจ้า
วันนี้วัน
นับหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งครึ่งตัวนะจ๊ะ อีกทีหนึ่งจ้า อ่ะยกมือหน่อยยกมือเฮหน่อยครับ โอเค มาพัน
เจ้าบ่าวนับหนึ่งถึงสิบให้หน่อยครับ
นับหนึ่งถึงสิบครับเจ้าบ่าว
ขอฟังเสียงหน่อยครับ
ขอฟังเสียงครับ
เอาน้ำเสียงแบบปกติเลยนะครับ
อ่ามาขอแล้วนะครับมาแล้ว มาแล้วครับเป็นขบวนกองยาวนะครับ กองยาว กองยาว อันนี้คือขบวนนะครับ มีต้นกล้วยนะครับต้นอ้อยนะ ทุกคนก็ขบวนแห่ขันหมากมาแล้วนะครับ ครับมาแล้วขบวนเจ้าบ่าวนะครับเพื่อที่จะมาสู่เจ้าสาวมาแล้ว อ่าตอนนี้
ฮัลโหลเช็ค
ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ประตูเงินนะครับประตูเงินทองกำลังจะเจรจากันแล้วครับ
เจ้าสาวมากั้นประตูนะครับ
กำลังจะเจรจา
พี่เจ้าบ่าวทำยังไงถึงจะผ่านเข้าไปได้ครับบอกเลยครับ
วันนี้เจ้าบ่าว
Test test one
เจ้าบ่าวหล่อมากๆเลยครับวันนี้
สำหรับ
นะคะที่จะเข้าสู่หาเจ้าสาวก็อยากให้เจ้าบ่าวเนี่ยให้คำนิยามเจ้าสาวสามคำ เจ้าสาวคนสวยของเราสามคำค่ะอะไรก็ได้
สวยและดีมาก
สวยและดี
อ่าครับนิยามซ้ำครับ อ่าสวยและดีมากครับยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ อ่าสามคำอ่ามอบซองให้เป็น ที่ระลึกครับ อ่าต่อไปที่สองแล้วนะครับที่สอง
รักสุดๆรักสุดๆ
อ่ารัก
ยังไม่ได้ยินเลย
รักสุดๆรักสุดๆและรักสุดๆ
โอเค เจ้าสาวรออยู่ด้านบนแล้วนะครับ
ซองซองซองถือครับซองถือผ่านง่ายครับ
โอเค
คนนี้เขาสวย ให้ไหมให้ไหมลูก ไงดี ผ่านนะฝนตกนะลูกนะ
เอาให้ผ่านแล้วนะครับ ผ่านประตูเงินประตูทองนะครับ อ๋อเจ้าสาวรออยู่ข้างบนแล้วนะครับ ทุกคนก็รอครับในท่ามกลางนะครับฝนก็โปรยปลายลงมานะฮะ ตอนนี้
สวัสดีค่ะดังไหมคะ ดังแล้วค่ะดังแล้วค่ะดังแล้วนะคะเอ่อน้องน้องรักอ้อจริงหรือเปล่า
จริงครับ
จริงจริงแน่นะ
จริงแน่นอนครับ
สัญญากับครูนะ
สัญญาแน่นอนครับ
นะคะอยู่กันนิรันดรนะ
ครับผม
โอเคเจ้าบ่าวสัญญาว่ารัก น้องอ้อจริงจะอยู่ด้วยกันนิรันดรนะครับ นิรันดรมาด้านนี้แล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับเพื่อนอ้อครับผมครับ ครับถามว่ารักอ้อจริงไหมครับผม
จริงมากครับ
หลักแน่นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โห
เกินร้อยเลยเกินร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
ทำได้ครับเอกดนตรีครับ
อ่าครับผมเพื่อนอ้อครับ
ครับผม
รักเพื่อนผม แค่ไหนผม
เอ่อมันอย่าไปจำกัดนิยามคำว่ารักเลยครับว่าจะดูแลกันไปตลอดชีวิตครับ
ดูแลกันไปตลอดชีวิตนะครับเป็นคำนิยามของ
ยังยังไม่หมดยังไม่หมด
เจ้าบ่าวนะครับตอนนี้กำลังเหขันหมากเข้ามาครับ
ต้องขออนุญาตเพื่อนๆกับพี่ๆครับเข้าไปรับเจ้าสาว
ชื่ออะไรบอกเพื่อนก่อน
ตอนนี้ลนจำอะไรไม่ได้
โอเค เออ ขอให้มีความสุขครับ โอเค ครับเจ้าบ่าวอยู่ด้านเจ้าสาวอยู่ด้านบนครับกำลังทักทายเจ้าสาวอยู่ด้านบนนะ เป็นการทักทายกันทักทายกัน ครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการเจรจานะครับเจรจา เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว ครับ
ตอนนี้นะครับ
คุณพ่อ
คุณพ่อครับถามหน่อยสิครับว่าวันนี้เขายกขบวนอะไรกันมาครับคุณพ่อครับ คุณพ่อถามหน่อยครับว่าเขายกขบวนอะไรกันมา วันนี้ยกขบวนอะไรกันมาครับ อ๋อคุณพ่อถามวันนี้มาทำอะไรครับ มาขอลูกสาว
ขอลูกสาว
คุณพ่อบอกว่ายินดีครับอ่ะตัวเล็กเอาพานส่งให้กับคุณอาลูกสองท่านเลยลูกอ่าหนูสองคนน่ะแล้วบอกว่าขอเชิญเข้าบ้านค่ะ
อ่า
ให้ซองน้องได้เลยครับให้ซองน้องได้เลย
เข้าบ้าน
ใช่ครับอ่ะทีนี้คุณพ่อคุณแม่
ต่อไปเท่าแก่เจ้าเข้าบ้านครับ
คุณอาคุณอาให้เราตรงไหน
เข้าบ้านครับตอนนี้เข้าบ้านนะครับ
ข้างในก็ได้
ครับตอนนี้กำลังจะเข้าไปครับ ขบวนแห่ขันหมากเข้าบ้านแล้วครับ มีนะครับมีผลไม้ไม้
เดี๋ยวออกมารับนะครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศนะบรรยากาศนะครับ การแต่งรองวราภรณ์บิดานะครับ ทุกคนก็มีความสุขกันนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะบรรยากาศ
ลำดับต่อไปนะครับคุณอ้อจะขออนุญาตนะครับทำการ
พิธีการด้านใน
รับต้นกล้วยต้นอ้อยก่อน ตอนนี้ยืนตากฝนอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเจริญงอกงามแล้วนะครับผลด้านหน้าเลยครับ
ครับต่อไปเป็นการพิธีรับต้นไม้มงคลนะครับไม้มงคล นี่เป็นพิธีรับต้นไม้มงคลนะครับรับต้นไม้มงคล
น้ำนิดนึงจ้ะทั้งหมดเลย
ครับ
อ่ะมองกล้องผมนะคะนับหนึ่งสองสามอีกทีจ้า นับหนึ่งสองสาม อ่ะเรียบร้อย
ครับต้นไม้มงคลก็จะมีต้นกล้วยครับต้นอ้อยนะครับหมายถึงต้นกล้วยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ต้นอ้อยหมายถึงความรัก
อ่าแล้วคุณแม่นะครับก็จะมอบน้ำรดต้นไม้นะครับ
ความชื่นหวานนะ และคุณ
ให้กับพี่คนถือนะครับ
รดน้ำรดต้นไม้ อันนี้คือน้ำรดน้ำต้นไม้ครับ ครับอันนี้คือ ถึงบ้านนะครับ พิธีขันหมากเรียบร้อย
ครับและตอนนี้นะครับ